ขมหวานพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บต้องน้อยแบบนี้ละ สม น้อยผู้ที่ให้ยังน้อยเนี่ยแซ่บพี่น้อง อืม อ่า นี่ครับพี่น้องหัวหน้าหัวหน้าขับรถเองครับพี่น้องมือนี่ หัวหน้าสองคนครับนี่ ขับรถไถหัวหน้าร้องนี่หัวหน้าใหญ่พี่น้องนี่ หัวหน้าใหญ่แล้วก็จะมีบาลใบใหญ่คนหนึ่ง ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเบิ้งกันเอาเท มันจะเทแบบใด อะไรอะไรนี่โอเซียบูดา นี่พี่น้องพอดีผมได้แล้วจากเขาบ้านครับพี่น้อง พอดีมารอเป็นสั่งงานมือต่อไปครับนี่ ตัวนี้จะเก็บบ่ได้เลี้ยงบล็อกครับพี่น้องตัวนี้บ่ได้เลี้ยงบล็อกนะครับจะเทเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ บล็อกบ่ได้เลี้ยงครับพี่น้องเทเลย นี่ครับเทแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ เทใส่ เทใส่บล็อกแบบนี้เพราะว่าตัวนี้จะเอาไปคั่นน้ำครับพี่น้องนี่ เอาไปคั่นน้ำ ครับ เรียบร้อยพี่น้องแล้วก็บล็อกเก่าไปเก็บครับ นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็บล็อกเป่าไปเก็บไว้ถ้าไปเก็บต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับเทใส่บล็อกแบบนี้ บล็อกนี้ก็ประมาณยี่สิบสองบล็อกพี่น้องยี่สิบสองบล็อกที่เทเมื่อกี้ครับนี่ ทั้งหมดก็สี่บล็อกครับพี่น้อง สี่บล็อกตัวนี้ก็จะซ่อนกันอีกคือเก่าครับนี่ ตัวนี้ซ่อนกันคือเก่าพี่น้องนี่ เอาซ่อนกันขึ้น รถพ่วงหนึ่งนะครับรถพ่วงหนึ่งก็จะแก้ไปสี่อังกาลาครับพี่น้องอังกาลาหนึ่งอังกาลาสองนี่ก็ซ่อนกันครับพี่น้อง ครับ นี่ครับตัวนั้นเต็มพี่น้องเต็มงามๆเลยครับ เต็มงามๆเลยครับพี่น้องนะครับ ตักอีกพี่น้องเบิ้งตักอีก นะครับวิธีการคีบเสียบครับมีคีบครับก็จะมีตัวหนีบไว้ครับพี่น้องนะครับ หนีบไว้ เพื่อไม่ให้หลุดครับพี่น้องก็จะเท นี่ครับแล้วๆครับสองกะลานี่ นี่นี่ก็ประมาณสี่สิบแปดบล็อกครับพี่น้องสี่สิบสี่ สี่สิบแปดบล็อกประมาณนี้ครับ รอแต่รถมารับครับรถจากโรงงานมารับ นี่ครับ รอรถจากโรงงานมารับครับพี่น้อง งามๆครับพี่น้อง ครับ มือนบ่ได้เก็บพี่น้องมือนบ่ได้เก็บส้มครับนี่ครับ งามๆพี่น้องเก็บแล้วเพิ่นก็จะใส่แบบนี้ครับประมาณยี่สิบสองบล็อกครับพี่น้อง ประมาณยี่สิบสองบล็อกครับ เก็บใส่ บ้านนี้ลูกน้องที่รักหนีพี่น้องเหลือแต่หัวหน้าบ้านเนี่ย เหมาเก็บนะครับ เหมาเก็บ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง บักสมจังหน่อยพี่น้องบักสมเพิ่นก็เริ่มเก็บแล้วครับพี่น้องเก็บเข้าไปในช็อปหรือว่า เข้าไปในร้านค้าในคีบูธนะครับนี่แล้วก็ให้คนในคีบูธเก็บกินนะครับ บักสม ก็จะเหลือหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องหน่วยหน่วยใหญ่เพิ่นจะคัดไปเบิดแล้วจะเหลือแต่หน่วยน้อยๆนะครับนี่ครับ พามาชมจังหน่อยครับพี่น้องครับ ชมจักหน่อย ก่อนจะกลับบ้านโอ้ฝนตกพี่น้องคนเละฝนตกวันอาทิตย์ก่อน นะครับเขาเจ้ามาเก็บเป็นเหียเต็มพื้นแต่เสียดายพี่น้องแต่ว่าก็ยังดกๆคือเก่าอยู่ บ่าวก้อย อยู่ทางไหนเนาะผลสวนบ่าวก้อยมาเก็บไปเพราะได้กินก่อนพี่น้องเมียกินเพราะว่าพฤหัสศุกร์นี่ก็จะไปเฮ็ดงาน งานสวนพี่น้องบัดเนี่ยไปไปเฮ็ดงานใน งานไร่ครับพี่น้องงานไร่จะไปปลูกข้าวโพดเมลอนปลูกแตงโมครับพี่น้อง หลังจากหันก็บ่ได้เก็บส้มแล้วครับพี่น้องนี่ครับส้มดกๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กาสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางก็มีเวลาจักหน่อย เลิกงานตะเวนมาทักทายนะครับพาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศครับพี่น้อง การทำงาน นี่ครับทำงานแล้วก็จังซี่แหละครับชีบุตรผม นะครับในเลิกงานก็ หาเก็บหาของอยู่ของกินพอได้ไปกิน หน่วยใหญ่เพิ่นจะมาคัดเอาเด้อครับพี่น้องเนี่ยหน่วยใหญ่เนี่ย เพิ่นจะมาคัดเอาแล้วเพราะว่าเพิ่นเก็บเข้าไปขายในช็อปในคีบูธเฮาครับพี่น้อง ในคีบูธผมนี่แหละนี่ เพิ่นจะมาคัดเอาแล้ว ก็จะเหลือแต่หน่วยน้อยๆนะครับ เพิ่นก็เก็บไว้ถ้ากินนะครับหรือว่าก็ช่วงที่ว่าเพิ่นต้องการเพิ่นก็จะมาคัดเอาอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขายส่งครับพี่น้องเนี่ย มันมีนี่ประมาณยี่สิบสองต้น เอาเก็บไว้กินพี่น้อง เอาเก็บไว้กินกับส่งขายในช็อปขายภายในหมู่บ้านซื่อๆนะครับพี่น้อง บ่ได้ส่งโรงงานนะครับก็เลยบ่เก็บหลายพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆนี่ครับ ดกๆคือเก่าเหรอครับพี่น้องขนาดเพิ่นเก็บหน่วยใหญ่ไปเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะให้เป็นเด็กน้อยเป็นนักศึกษาบ้านเพิ่นครับมาเก็บคนไทยบ่ได้เก็บครับ เฮ็ดเหียถิ่มบักหลายแต่เสียดายพี่น้องแต่เสียดายแฮง เพิ่นให้เด็กน้อยมาเก็บคล้ายๆกับว่าหาหารายได้ให้เด็กน้อยคนในคีบูธนี่แหละครับพี่น้อง ให้เพิ่นมาเก็บมารับจ็อบนะครับรับจ็อบเก็บไปส่งไปในช็อป นะครับลูกหลานแบบลูกหลานซุ้มหัวหน้าซุ้มนี่นะครับคนที่มีหุ้นส่วนในคีบูธนะครับพี่น้องมาเก็บนะครับ ประมาณนี้ ชมบรรยากาศจักหน่อย อยู่ไสเนาะบ่าวก่อยเนาะ ได้หลายไป มันยังทันได้หวานแห้งบ่ แสดงว่าหน่วยหวานๆนี่เขาเจ้าเอาเขาเจ้าคัดไปนั่นเบิดแล้ว ใส่มาซิมให้พี่น้องมึงดูสมมิลีบ่ โอ้ตะไคร้ม้วนม้วนเพิ่นเหยียบเบิดแล้วบ่เนาะเด็กน้อยยิ้วเพิ่นมาเก็บเพิ่นบ่ฮู้จักหยัง พุ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้เหยียบตะไคร้ผมพี่น้องกำลังจะขึ้นงามๆ เหยียบตะไคร้ผมมุนเบิดเลยบัดเนี่ย พุ่นน่ะปาดมาเฮ็ดเฮียหลายแถวเบ้ากไวแต่เสียดายเนาะ เห็นเด็กน้อยมาเก็บก็จังซี่ล่ะวะแต่ว่าเพิ่นก็สนับสนุนแบบว่าสนับสนุนเด็กน้อยบ้านเพิ่นเนาะ นี่พุ่นน่ะเต็มพื้นอยู่เฮียเต็มพื้นเสียดายหลาย ตัวนี้บ่ปานใดตะไคร้ก่อนเนี่ย คุณครับพี่น้องปาดเหยียบตะไคร้ผมพี่น้อง แย่อยู่แบบนี้ เหยียบตะไคร้มุนเบิด ซัวผสมสิเบิดนี่มาเหยียบหลายรอบอยู่นี่ จะได้ขยายไหมอยู่พี่น้องให้เพิ่นฮ้อนก็นี่ก่อนช่วงนี้หนาวอยู่แม่นขยายไปเพิ่นก็บ่ใหญ่ปลูกยากครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก่อนเลิกงานนะครับ ผมก็มาเชียร์งานกับหัวหน้านะครับก่อนจะกลับบ้านแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ พากันกลับไปแล้วมากับเบาก่อยจะได้ไปเอาของอีก ไปเอาของแล้วก็รถไปเติมน้ำมันไว้ก่อนพี่น้องเขาจะกลับ เสร็จแล้วเบาก่อยนะ มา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 ซิมให้พี่ให้น้องเราดูหน่อยเป็นยังไง เฮ้ยมันลีอยู่ไหนเถอะเนาะ ถุงการถุงก็ให้เบ้าสีเกตออกไปแล้วถุง เบ้าสีเกตว่าไปเก็บอันเอียงก็เก็บบักนาวเมียไปกินน้ำมันก็เลี้ยวถุงให้เพิ่นไป พวกผมก็บ่มีถุงดอกจะเก็บใส่หยัง บ่มีเนาะใส่บ่
ญี่ปุ่นครับ
โอ้เก็บไว้พุ่นบ่มีเนาะใส่ เท่ทิมจังหน่วยแน่น่ะโอ้ยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำเนี่ย เก็บหาหน่วยหน่วยเป็นตะวันหวานตัวเรียกหน่วยหวานมา เออพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิซิมเคลื่อนให้เบาก่อยซิมก่อน
มีหน่วยเป็นตัวซิมครับ
นี่ข่อยว่าหน่วยจังสี่บ่สมนี่เนี่ยถึงจะเปียกนะบ่เนี่ยเนี่ย นี่แม่หน่วยนี่แม่ นั่นน่ะ
นี่ครับ
เออลองมึงดูข่อยว่าหน่วยแบบเนี่ย มันจะบ่สมแต่ว่ามันจะบ่หวานปานนี้แม่นบ่คือบ่
ครับบ้านนั่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่วยใหม่หน่วยเป็นแต่แซ่บๆมาซิมสู่พี่สู่น้องเบิ่งดู แซ่บบ่แซ่บเรียกเบิ่งดู เอาประสบการณ์เนาะ กินมานี่สี่ปีแล้วต้องฮู้ได้ว่าหน่วยใดสิแซ่บบ่แซ่บ อย่าขายหน้าพี่ขายหน้าน้องเด้
หน่อยๆครับ
เอาหาเบิ่งดูมีบ่หน่วยเป็นตาแซ่บน่ะ ฮะ <laughs> บ่มีหน่วยหวานดอกกันบ่ไกวว่าโอ้ย จังได๋สิบ่มีหน่วยหวานเนี่ย ส้มเขียวหวานมันก็ยังว่าอยู่เด้ เลือกเอาตัวพอได้กินตัวเฮาเอาไปหลายก็เน่ากินบ่ทัน มันเบิดเฮาก็ค่อยมาเอาใหม่เอาไปกินใหม่นี่ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะแรงงานไทยเฮานะครับอยู่คีบุตรนี่บ่มีปัญหาครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องก็พอฝากได้อยู่พี่น้องแต่ว่าจะเอาไปหลายบ่ได้ครับสำหรับบักส้มเนี่ย มันมีบ่หลายต้องเก็บต้องแบ่งปัน ไว้คนบ้านเพิ่นกินน้ำบ่แม่นว่าจะกินแต่เจ้าของสินะครับพี่น้องปันพี่ปันน้องแน่พอได้กินน้ำกันบ่แม่นว่า คือสมัยก่อนครับสมัยก่อนเราไปเป็นสอบก็ได้พี่น้องสอบสองสอบบ่เป็นหยังเพราะว่ามันมันหลายครับพี่น้องเป็นยี่สิบไร่พุ่นน่ะ นี่เบ้าก้อยน้อยนี่ใหญ่ครับนี่เอาเอาถึงบ่เนี่ย นี่เขาว่าน้อยนี่จะหวานเนี่ยเอาเอาลงมาซิมมึงดูนี่ นั่นเห็นบ่ พี่นั่นเห็นบ่นั่นน่ะ
มาถึงแล้ว
เนี่ยสองหน่วยเนี่ยไปปีนทั้งกันไหมพุ่นน่ะไปขึ้นทั้งมันปีนพุ่นน่ะ อันมีสองหน่วยนี่เป็นตะแซบตะหวานนี่นี่หน่วยล่างนี่หน่วยล่างกับหน่วยถึงกับหน่วยนี่โอ้สามหน่วยตัวเนี่ยนี่นี่ปีนขึ้น นั่นละ เห็นบ่บันขึ้นไปนะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เออหน่วยนั่นละหน่วยหนึ่งนั่นละหน่วยหนึ่งคัก นั่นหน่วยหนึ่งอยู่ใต้ๆวะเนี่ย มามาเดี๋ยวค่อยถือไว้ให้ก่อน นี่หน่วยนี่เขาว่าหวานแท้ หน่วยนั่นบ่ปานใดพี่หน่วยใต้ๆพี่ นี่นี่ใต้ๆลงไปนี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่
นี่เด้
นั่นละนี่นี่เจ้าจับมาหันไหมนั่นละ เออ ถ้าหน่วยถึงอีกบางใหญ่เลยพุ่นน่ะเห็นบ่ต่อกันเป็นพุ่มอยู่น่ะออกมาหน่วยเดียวน่ะเป็นจุ่มอยู่นั่นละ นั่นละหน่วยนั่นละหวานแท้คือสองหน่วยวะ อ่ามามาลงมานั่นละ ได้ซิมแท้บัดเนี่ย ขาดบ่มาหน่วยเดียวนั่นละมาลงมาเอาหน่วยนั่นละมาซิมหน่วยนั่นละสิหวานกว่าหมู่ พุ่นน่ะ เอาเอาแกซิมมึงดูแกซิมมึงดู เอา โอ้เจ้าบ่ซิมบ่
ว่า
ใส่หน่วยใดเป็นตะวันเลือกมามึงดู
จะเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อน
เอากันนะ
วางเลยบ่ ปั๊บ ข่อยว่าหน่วยนี่ นี่ข่อยว่าหน่วยนี่สิหวานกว่า นี่ครับพี่น้อง ตามเคยกินหน่วยนี่หวานแท้แต่หน่วยหน่วยนี่ขีดตัวพี่น้องขีดตัว เดี๋ยวจะซิมหน่วยนี่ให้เบิ่งพี่น้องอ๋อเบาก่อยผู้ไทยบัดนี้ อ๋อไทยเข้าไปหันละ บ่ไทยเข้าไปในคุ้มมุ่นน่ะสมที่ไปนั่งซิมในป่าสมนี่แหละพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศต้นบักสมคือเอาล่ะ อืม ซิมพี่น้องมือกับบ่ล้างดอก แกะซิมให้พี่น้องเบิ่งกัน บ่เป็นหยังครับพี่น้องเขาบ่ซุนเนี่ย โอ้ยร้อนงามๆเลยเบาก่อย โอ้มือบ่ได้ล้างพี่น้องเลย กินแบบนี้ล่ะมือบ่ล้างเนาะ พูดนะ เอา คักบ่พี่น้องคักบ่พูดนะ ผมว่าหวานแท้หน่อยนี่บ่เหลือ เขาต้องเลือกเอาพี่น้องช่วงนี้เพิ่นจะบ่หวานทุกหน่วยครับเพราะว่าผสมธรรมชาติ แล้วเพิ่นบ่ได้ฉีดยาครับพี่น้องเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแบบว่าปล่อยไว้เหลือไว้พอได้กินเก็บเข้าจอบเข้าขี้บุดครับพี่น้อง อืม อยากบอกอยู่พี่น้อง อืม ขันได้แบบนี้เบิดซุหน่วยนี่ บ้านเขานี่ เทียบบ่ได้ ขมหวานพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บต้องหน่วยแบบนี้ละ สม หน่วยผู้ที่ให้ยังหน่วยเนี่ยแซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวแกเหนื่อยพี่น้องมือกัน แตกเบิดแล้วล่ะมือกับบ่ได้ล้าง อืม เดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ย ช่ำๆพี่น้องเนื้อนี่หวานแท้กันแบบนี้ได้แบบนี้เบิดซุหน่วย เขาต้องเลือกเอาครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับเพราะว่ากันหน่วยแบบนี้สมแน่นอนนี่สมแน่นอนพี่น้อง หรือว่าอาจจะเหลืองๆแดงๆยังดีกับสมพี่น้องยังสมอยู่ เพราะว่าต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์พี่น้องจะหวานเบิดทุกหน่วยเลย ครับก็ประมาณนี้แหละครับก่อนเลิกงานเก็บไปพอได้กินพอได้ฝากพี่ฝากน้องก็จะบ่ไปหลายครับมื้อเนี่ย เอาไปจักประมาณสี่ห้าโลก็พอพี่น้องไปกินกันในหอแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องย้ำพี่น้องมา เจ้าของก็ได้มาเรื่อยๆครับพี่น้องมีพอได้กินอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้ามาพ้อกันไหมครับพี่น้องครับ พี่ๆน้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ทักมาพี่น้องทักมามาซิมน้ำกันมากินน้ำกันพอได้กินอยู่พี่น้องพอได้ฝากอยู่ ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องเดี๋ยวเข้าบ้านกันครับบัดนี้กลับบ้านก่อน